แท็บเล็ตจอเล็กสเปคแรง ความจุเยอะ หน้าจอ แปดจุดสี่ นิ้ว refresh rate เก้าสิบ เฮิรตซ์ โซเชียลลื่น ดูหนัง Full เอช ดี ได้ ใส่ซิมโทรออกได้ เล่นเกมกราฟิกหนักๆ ได้ ราคาไม่ถึงหมื่น บอกได้เลยว่าสเปคเนี่ยเกินเบอร์ เขาอัปเกรดต่อจากรุ่นเดิมมาเยอะเหมือนกัน ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของชิปเซ็ต ตัวนี้ใช้ชิปของ MediaTek Dimensity เอ็ม ที แปดเจ็ดเก้าหนึ่ง จุดที่อัปเกรดต่อมาก็จะมีในส่วนของเรื่องแรม ถึงแม้ว่าแรมจะแปดกิกเหมือนกันนะ แต่ด้วย bandwidth ที่เยอะกว่าก็จะทำงานได้เร็วกว่า ไม่ใช่เฉพาะแรมนะครับ รอมของรุ่นนี้อัพเป็น ยู เอฟ เอส สามจุดหนึ่ง ยังไม่พอนะ refresh rate จากเดิมเนี่ย หกสิบ เฮิรตซ์ อัพมาเป็น เก้าสิบ เฮิรตซ์ ใช้ระบบปฏิบัติการตัวใหม่ Android สิบห้า Alldocube โอ เอส สี่จุดศูนย์ ในส่วนของ Wi-Fi เนี่ย อัพเป็น Wi-Fi หก แล้วก็ Bluetooth เนี่ย อัพเป็น ห้าจุดสี่ โอ้โห เป็นไงบ้าง น่าสนใจแล้วใช่ไหม เดี๋ยวเราไปดูกันตั้งแต่แกะกล่องกันเลยนะครับ ว่าในกล่องเนี่ยมีอะไรบ้าง ไปไปดู รูปร่างหน้าตาตัวกล่องก็จะเป็นแบบนี้ Alldocube สำหรับด้านข้างก็จะเป็นแบบนี้นะ อันนี้คือเครื่องศูนย์ไทยนะ ของบริษัท ที แอนด์ ซี จำกัดประกันศูนย์ไทย หนึ่ง ปี อันนี้สามารถส่งเข้าศูนย์ของ Realme Service Center ได้ เลขโมเดล ที แปดหนึ่งสาม ชื่อรุ่น iPlay เจ็ดสิบ mini Pro รอม สองร้อยห้าสิบหก กิก สี Grey มาดูที่ด้านหลังกล่องนะ ตัวนี้ใช้ชิปของ MediaTek Dimensity เอ็ม ที แปดเจ็ดเก้าหนึ่ง ขนาดหน้าจอ แปดจุดสี่ นิ้ว ความละเอียด หนึ่งพันสองร้อย คูณ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ จอ ไอ พี เอส Refresh Rate เก้าสิบ เฮิรตซ์ ความสว่างสูงสุด สี่ร้อยห้าสิบ นิต แบต หกพันห้าสิบ มิลลิแอมป์ ตัวเครื่องบาง เจ็ดจุดสาม มิล ใส่ซิมแล้วก็ใส่เมมได้ ตัวนี้กันน้ำกันฝุ่นระดับ ไอ พี สี่สอง โอเค คราวนี้มาดูที่ตัวเครื่องแกะกล่องออกมา ดูนะครับ แท็บเล็ตขนาดหน้าจอ แปดจุดสี่ นิ้ว โอ้โห ถือมือเดียวนี่คือกำลังดีเลยนะ เรียกว่าถือแบบสบายๆเลยนะ ดูดิ อันเล็กไหม นี่ อ่ะ ดูตัวเครื่องบางนะครับ เจ็ดจุดสาม มิล แบต หกพันห้าสิบ มิลลิแอมป์ อ่ะ ตัวเครื่องเนี่ย เดี๋ยวผมวางไว้ก่อน มาดูอุปกรณ์ในกล่องกันก่อนนะ ก็จะมีในส่วนของ อันนี้ก็จะเป็นพวก อ่า user manual นะครับ มีเข็มจิ้มซิม ไม่มีอะไร เรา อ่ะ อันนี้กล่องเปล่านะ กล่องเปล่าไม่มีอะไรนะ แล้วก็อันนี้จะเป็นสายชาร์จ สำหรับสายชาร์จที่ให้มาเนี่ยจะเป็นแบบ Type C to Type C ตัวเครื่องเนี่ยรองรับ พี ดี ชาร์จ สิบแปด วัตต์ด้วยนะครับอ่าอุปกรณ์ในกล่องก็จะมีอยู่ตามนี้ ในส่วนของเคสแล้วก็อะแดปเตอร์เขามีแถมมาให้เหมือนเดิมอ่ะเราไปต่อกันเลยนะ รูปร่างหน้าตาของตัวเครื่องเนี่ยจะเหมือนของ iPlay หกสิบ mini Pro เลยนะ เรียกว่าเหมือนกันแทบทุกจุดนะครับ ต่างกันที่รุ่นนี้บางกว่าแล้วก็แบตเท่ากันอ่าเดี๋ยวเรามาดูที่รอบๆของตัวเครื่องกันต่อเลยนะ เริ่มจากที่ด้านขวาก็จะมีปุ่มปิดเปิดเครื่อง ปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียง มาที่ด้านซ้ายก็จะมีถาดใส่ซิม ถาดใส่ซิมเนี่ยจะเป็นแบบไฮบริด สามารถใส่ซิมขนาดนาโนซิมได้สองซิม รุ่นนี้รองรับ สี่จี ทั้งสองซิม หรือว่าจะใส่หนึ่งซิมกับอีกหนึ่งเมมก็ได้ ในส่วนของเมมรองรับความจุสูงสุด ห้าร้อยสิบสองกิก เรียกได้ว่าใส่ซิมโทรออกได้อะ มาที่ด้านบนนะครับ ที่ด้านบนไม่มีอะไร มาที่ด้านล่าง ที่ด้านล่างเนี่ยก็จะมีลำโพง รุ่นนี้ลำโพงสองตัว พอร์ตชาร์จ Type C แล้วก็ไมค์ มาดูที่หน้าจอนะครับ ขนาดหน้าจอ แปดจุดสี่ นิ้ว ความละเอียด หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ คูณ หนึ่งพันสองร้อย refresh rate เก้าสิบ เฮิรตซ์ ความสว่างสูงสุด สี่ร้อยห้าสิบ nit กล้องหน้า ห้า ล้านพิกเซล มาดูที่กล้องหลัง กล้องหลังจะมีอยู่หนึ่งตัว ความละเอียด สิบสาม ล้านพิกเซล ตรงนี้ไฟแฟลช อ่า อันนี้ก็จะเป็นโลโก้ Alldocube ขอบของตัวเครื่องจะเป็นโลหะ Metal Body ฝาหลังนี่น่าจะไม่ใช่นะ แต่ผมจับก็รู้สึกว่าเย็นๆนะครับ ที่หน้าจอเนี่ยจะมีติดฟิล์มกันรอยมาให้ เวลาที่ลอกออกให้ลอกออกเบาๆนะ นี่ลอกออกเบาๆแบบนี้ เงากริบ เดี๋ยวเรามาเปิดเครื่องดูพร้อมกันเลยนะครับ Alldocube โอ เอส สี่จุดศูนย์ ในส่วนของ แรม สามารถขยายหน่วยความจำได้ สามารถขยายแรมได้อีก แปด กิก ตอนนี้ก็จะเป็น แปดบวกแปด มาที่คุณสมบัติเด่นนะครับ Smart Split Screen แบ่งหน้าจอโดยใช้แบบ สอง นิ้วลากลงมา สามารถทำได้ Smart Sidebar ลากจากด้านข้างมานะครับ นี่ก็จะมี Sidebar อันนี้ทำได้ ถ้าใครที่ในเล่นเกมเนี่ย ผมแนะนำให้ปิดไว้ Dock แสดงแอปล่าสุด อ่ะ ก็คือในส่วนของอันนี้ ตรงนี้นะ แสดงแอปล่าสุด มี Super Screenshot สามารถใช้ สาม นิ้วแคปหน้าจอได้ ปิดเปิดหน้าจออัจฉริยะ อ่า เห็นไหม มีแตะสองครั้งเพื่อเปิดหน้าจอ แตะสองครั้งเพื่อปิดหน้าจอ อ่า ลองดูซิ ปิด เปิด อ่า มีแตะหน้าจอด้วย มีอะไรอีก ลูกบอลลอย นี่ อันนี้ลูกบอลลอยนะครับ ก็เหมือนกับปุ่ม Home อะไรนี่แหละนะ สามารถเปิดได้ปิดได้ อ่าผมปิดไว้ก่อน มี เอ ไอ รู้จำหน้าจอ อันนี้อะไรเนี่ย เอ ไอ รู้จำหน้าจอ เดี๋ยวผมไปลองเล่นดูก่อน แล้วก็มีหน้าต่างลอยนะครับ มาลองดูการใช้งานพื้นฐานนะ นี่เฟซ ก็ลื่นๆ อันนี้ TikTok ลองดูนะครับ โอ้ สบาย มาลองดูแบ่งสองหน้าจอนะครับ นี่ ใช้งานสองหน้าจอได้ก็โอเคเลยนะ มาดูคะแนน AnTuTu ที่ผมทดสอบไว้นะ ดู เจ็ดแสนห้าหมื่น คะแนนค่อนข้างที่จะสูงเลยนะ ตัว ซี พี ยู สองแสนหกหมื่น จี พี ยู เจ็ดหมื่นสามพัน นะครับ เมม หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น แล้วก็ ยู เอ็กซ์ สองแสนสี่หมื่น โห ใช้ได้เลยนะ โอ้โห มาปุ๊บก็ใส่กันยับ อ่ามาดูในส่วนของ gyroscope นะครับ โอ้โห ไม่ผิดหวังเลยนะ gyroscope ถือว่าทำมาได้ดีเลยนะ นี่เห็นไหมไม่หน่วงเลยสำหรับการแสดงผลนะครับ ผมปรับสูงสุด แล้วก็ frame rate หกสิบ โอ้โห เล่นได้อะทุกคน ดูดิ โอ้โห สะใจเหมือนกันนะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปเจอกันในรีวิวเต็มเร็วๆนี้แน่นอน บอกได้เลยว่าตัวนี้มีอะไรให้เราทดสอบอีกเยอะเลยนะ กับ Alldocube iPlay เจ็ดสิบ mini Pro อืม เป็นไง นี่ น่าใช้ไหม